วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางพิบูลพันธ์ชัยจันทร์ นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีทำบุญเลี้ยงพระ อุทิศส่วนกุศล ให้สมาชิกที่เสียชีวิต และประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสิริสิริโยธิน ชั้น สี่ อาคารเฉลิมบูรณนนท์ สำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคลสภากาชาดไทยสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สภากาชาดไทย มีวัตถุประสงค์จัดตั้งขึ้น เพื่อทำการสงเคราะห์ในการจัดฌาปนกิจ ให้กับสมาชิก และครอบครัวสมาชิกที่เสียชีวิต โดยมิได้ประสงค์หากำไร หรือรายได้เพื่อแบ่งปันกัน การประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ มีวาระการประชุมรายงานฐานะการเงิน เพื่อพิจารณาอนุมัติบัญชีรายได้ รายจ่าย และงบดุล รวมถึงการพิจารณาร่างระเบียบ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สภากาชาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายต่างๆ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขจรศักดิ์เอี่ยมรอดถ่ายภาพชลิตากิติพัฒน์รายงาน